สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Jintara Poonlarp วอล์กครับ เต๋าบ้านนารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหมือนเดิม พี่น้องครับเดินทางมาฮอด EP ที่ 2 นะครับ Jintara Poonlarp ครับเดินทางจากกุฏิท่านเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อที่จะเดินทางเข้ามาในลานพระธาตุเชิงชุมนะครับ ในระหว่างการเดินทางเข้ามาในพระธาตุเชิงชุมพี่น้องครับแฟนๆนะครับ FC นะครับอบอุ่นมากเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งภาพไปน้ำนะครับ เต๋าบ้านนาจะบรรยายให้พี่ให้น้องได้เบิ้งนะครับผมแล้วก็ให้ไล่มือนี้พี่น้องครับนะครับให้ไล่สำคัญเลยวันนี้พี่จีนนะครับก็จะได้พบกับท่านรัฐมนตรีนะครับประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นก็คือดร.พวงเพชรชุนละเอียดนะครับผมท่านเป็นตัวแทนของท่านนายกรัฐมนตรีมาเปิดงานนะครับเดี๋ยวสิได้พอกันเอาสิพี่น้องครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาพี่น้องเบิ้งภาพงามๆนะครับเบิ้งภาพงามๆไปน้ำกันนะครับพี่น้องครับ
กะสร้างเบาพื้นนินทาเบาต่างๆเบาพื้นนินทาก็บ่ฟังเสียงด่าเสียงโลกต่างๆเบากะสร้างเบาเรื่องของเฮาแนวว่าบาปของเขาว่าบ่ได้ตัวหรือตัว หรือตัวแล้วตัวของหนู ของหัวงูเอาไว้ทาลอกนอกพี่นอกบ่มีบาปยังโน ยังโนเขาให้ตามันถือเป็นธรรมดาดีแล้ว ฟัง สาธุฟังฟังถึงสิทธิคนหามกันบ่ได้จังว่าโปรดรู้ไว้สิทธิเสรีสิไปเอาสามีชาติไหนบ่ว่าชาติไหนบ่ว่า เอาละ แม่นว่าไปสิซาไปหอดเมืองแขน หรือซาไปหอดแดนที่พบสังเกตซาไปทั่วประเทศว่าเป็นหัวงูกับส่วนตัวของหนูผู้อื่นบอกเกี่ยวแนวอยากเที่ยวกะเที่ยวอยากไปกะสิไป งานกับบ่อายไผเงื่อนสายยางพวกอยู่ใต้ตารางอย่าเป็นคือหนูเด้อพี่เด้อไผได้ผัวเป็นครูหรือเป็นตำรวจกับบ่พันมาอวดมาแข่งมาร้องรักษาตัวเจ้าของยังหูอยู่ เอาละขอหลบเด้อพวกหมูสุภาพสตรีไผว่าหนูบ่ดีก็ช่วยเหลือบ่ได้บ่มีผู้ให้ใส่จักเสียเงินทองต้องหาเองเจ้าของหัวงูคำใจหัวงูคำใจ เอาเดี๋ยวนี้พอสมควรแล้วเดินไปคลองคลองสมควรแล้วเดินไปคลองคลองมีเพลงเก่าร้องมาโอภาษาไปบอกกาไปเที่ยวน้ำหนู ไปบอกกาไปเที่ยวน้ำหนูไปดูเมืองไทยที่ไปไม่ได้ สนใจได้มาเด้อน้ำอ่อนน้ำแดดอ่อน คนหอยที่พาเขาที่แถววังนี้มีกอโรตัดแม่โตหน้าผู้บนศูนย์การค้าไปน้ำหลาอินดาผ้าเพียวสีเขียวขึ้นไปเขาอื่นสี
ต้นไปไหน ต้นไปไหนไม่ต้นไปไหน
เงินอยู่พี่มีอยู่เต็มถุงเงินอยู่พี่ก็มีอยู่เต็มถุงบัตรATMอยู่นำมือน้องไปในห้องหาส้มหาเที่ยวเขาเอิ้นว่าปิดหรือมองแกตามยังว่าไปเที่ยวน้ำหนูหัวงูเอ้ยอยู่เงิน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ปีปลีปี
ประกาศนะครับสำหรับนางรำชมรมคนรักพระธาตุนะครับให้เรียงหน้ากระดานก่อน ชมรมคนรักพระธาตุ
ต้นถือเลยนะพี่หน่อย อันนี้เลยไม่ถือไม้นี่เลยไลฟ์สดนะ ไลฟ์สด
อบอุ่นมากนะครับพี่น้องครับน่าเห็นแล้วกะปลื้มอกปลื้มใจนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่มาร่วมทำบุญนะครับกราบนมัสการพระธาตุเชิงชุมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเตาบันหน้าครับสิฝากภาพสวยๆงามๆสำหรับ EP น้องพี่สำหรับ EP ที่2นี่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิพ้อกัน EP ต่อๆไปนะครับยังมีอีกมากมายเด้อพี่น้องเนาะ คอยติดตามเด้อครับ ผ่านทาง Jintara Poonlarp วอล์กนะครับเตาบันหน้าครับจะนำมาเสนอให้กับพี่กับน้องนะครับได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวสำหรับ EP นี้นะครับฝากภาพสวยๆงามๆทิ้งท้ายไว้กันแล้วกันพี่น้องครับพ้อกัน EP ต่อไปครับขอบคุณครับ
อมตะนะของอีสานเรานะ Jintara Poonlarp วันนี้มาที่วัดพระธาตุเชิงชุม
เดี๋ยวกราบหลวงพ่อ วัดพระธาตุพนม หลวงพ่อเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม เข้าประจำที่
ดร.พวงเพชร พูลระเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยท่านผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะได้เดินทางมาร่วมในพิธีของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครในการเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมในวันนี้